ประชุมปรึกษารือกันนะครับ แล้วก็นำเรื่องโครงการอะไรต่างๆเนี่ยโครงการสนับสนุนจาก การท่องเที่ยวนะครับ นะครับ อาจจะมีบางท่านที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งทางฝ่ายบริหารเนี่ยเราพิจารณากันแล้วก็เห็นว่าชายแดนของจังหวัดชลบุรี ผมคิดว่าการทำโครงการอะไรพวกนี้นะไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ คืออ้าแขนรับนะนักท่องเที่ยวนะด้วยความด้วยความตั้งใจด้วยความปรารถนาดีพอนะแล้ววันนี้ท่านผอ.ท่านก็มาเองนะครับพร้อมด้วยคณะที่ ลงมาเพื่อคนสัตหีบเราเนี่ย นะว่ามันมีหลักการมีวิธีการอะไรยังไงโดยเฉพาะในเรื่องของคูปองสามเพิ่งจบไป แม้เราจะสังเกตดูว่าแม้กระทั่งสถานที่ราชการ โครงการดีๆที่มาถึงท่านแล้วนะ เราก็เราก็ต้องรับ คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Google Map เยอะแล้วสมควรแล้วครับ อยากให้เรียนเชิญท่านผอ.เจ้าเดชนะ
ชาติตรากุลนะครับ อันนี้เป็นผู้อำนวยการทททนะครับ คนเขาเรียกกันว่าผอผอนะฮะก็ <laughs> ก็เป็นผอชื่อเล่นชื่อแอ้นะครับเรียกกันผอแอ้ก็ได้เผื่อเจอกันที่ไหนก็ผมคงจะต้องมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นคนกับคนสัตหีบวงการท่องเที่ยวหรือวงการ ธุรกิจอีกเลยเพราะว่า ไม่มีลูกค้านะครับหรือว่าไม่มีนักสามสิบ ยี่สิบ สามสิบรายนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นร้านอาหารแล้วก็คนที่เรียกว่า ทำกิจการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการมิตรกันกับทางทททกับทางเทศบาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มอาหารเรือกิจกรรมท่องเที่ยวหรือว่าร้านนวดต่างๆนะครับถามว่าสามร้อยบาทมาจากไหนปุ๊บเนี่ย โรงแรมจะเป็นผู้ตรวจสอบว่าท่าน ได้สามร้อยบาทใบละร้อยบาทสามใบ เอาไปใช้ที่ร้านต่างสถานการณ์ของการเที่ยวมันจะซบเซาลงถูกไหมครับเพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยคนใช้จ่ายเงินเยอะแล้วนะครับ แบงค์พันยังก๊อปปี้ได้แต่ว่าเชื่อผมก๊อปปี้ไม่ได้ ก๊อปปี้ยังไงก็ไม่เหมือน <laughs> นะครับก็
ในโครงการนี้เชิญครับเชิญครับ
ครับสมมติว่าลูกค้ามาเช็คอินที่
ครับ แล้วรุ่งขึ้นลูกค้า check out ไป แล้วต้องการไปเช็คเช็คอินในโรงแรมในพื้นที่สัตหีบโรงแรมเนี่ยสามารถใช้ voucher ที่ผมให้ไปได้ไหมครับ
คาเฟ่ขายกาแฟเครื่องดื่มอยู่ในตัวโรงแรม เราเอาเวลาเข้าร่วมโครงการอันนี้เราต้องเข้าร่วมโครงการติดต่างหากกันกับกับส่วนของโรงแรมเปล่าคะ
มาเนี่ยคือโรงแรมเองอ่ะใช้ห้องอาหารที่มันเป็นคาเฟ่ที่กินอาหารเช้า เราก็ทำในพื้นที่อื่นมาแล้ว นะครับในช่วงที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิด เพราะฉะนั้นเเป็นไอเดียหนึ่งที่อยากมีการ เซตกันขึ้นมาให้เป็นรูทที่ชัดเจนแล้วมา
สามารถมาซื้อร้านร้านนี้ร้านเดียวแบบโปรโมทแค่ร้านเดียวร้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยของทางโรงแรมนะครับ ส่วนร้านประกอบร้านอาหารอื่นๆเขาจะได้ผลประโยชน์ด้วยไหมครับก็คือถ้าโรงแรมเขาโปรโมทแต่ร้านของตัวเองบอกเอาบัตรนี้ไปใช้ซื้อกาแฟร้านโรงแรมนี้นะ อะไรเงี้ยครับแบบแต่ไม่ช่วยโปรโมทร้านอื่น
เรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับ เอ่อตอนนี้ถ้าทุกท่านมีมือถือนะครับท่านเข้าเพจเลยเที่ยวสัตหีบ พิมพ์คำว่าเที่ยวสัตหีบเลยนะครับ คุณแจกคูปองปุ๊บ ลูกค้าสามารถเอา minimap ไปใช้ได้เลยนะมีร้านไหนเข้าร่วมโครงการบ้าง นะอยู่ตรงไหนของสัตหีบน้องสีน้ำจะเดินถามว่าใช่ร้านของใครนะครับผมหาใน Google Map ไม่เจอนะคือเราจะบริการให้ถึงที่ทุกอย่าง รวมถึง ตะกี้พี่เสื้อด้านหลังเนี่ย ตรงชายทะเลเนี่ยตอนนี้มีคนเริ่มมาใช้คืนหนึ่งเนี่ยเยอะมาก หลายร้อยหลายบางคืนถึงพันคนที่เอาอาหารมานั่งกินกันริมทะเลตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีนโยบายที่ อาจจะมีวงดนตรีไปเล่นชายทะเลให้
ถ้าเป็นกรณีร้านอาหารที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเนี่ยอย่างร้านผมเนี่ย เดือนหนึ่งหกพันถึงหมื่นคนจะยืนพื้นอยู่แล้ว อยากจะยกคำถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ ลองบิดมาเป็นร้านอาหารเป็นฮับให้กับทางโรงแรมและนักท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในสัตหีบอย่างเงี้ยทำได้ไหมลองดูนะครับ
ครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานะครับร่วมกับทางเทศบาลเมืองสัตหีบทำโครงการชื่อว่าเที่ยวสัตหีบเช็คอินกินฟรีสามร้อยบาทขึ้นมานะครับเป็นโครงการที่จะกระตุ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวของอำเภอสัตหีบโดยเฉพาะในพื้นที่ของเขตเทศบาลเนี่ยนะครับให้เป็นที่รู้จักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากขึ้นนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าเมืองสัตหีบเองนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพพร้อมเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเรามีอะไรดีบ้างเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ททท.ก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นครับโดยโครงการจะมี โครงการนี้จะเป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาแล้วก็มาเข้าพักแล้วก็จะได้รับ voucher ไปเป็นคูปองนะครับไปใช้จ่ายในส่วนของร้านอาหารนะครับแล้วก็ร้านค้าอย่างเช่นกิจกรรมทางการท่องเที่ยวนะครับร้านนวดร้านสปาหรือแม้กระทั่ง ร้านซื้อของ ขายของที่ระลึกนะครับเป็นของฝากจากเมืองสัตหีบกลับไปได้นะครับโดยทุกท่านที่เข้ามาเช็คอินระหว่างวันที่ สาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับจะได้รับ คูปองหรือ voucher เนี่ยมูลค่า สามร้อย บาทฟรีไปเลยนะครับเพื่อเอาไปใช้ยังร้านค้าต่างๆที่ร่วมเข้าร่วมโครงการตลอดระยะเวลา สาม เดือนถึงเดือนมีนาคมนะครับซึ่งโครงการตัวนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าจะทำให้สร้างกระแสของการเดินทางการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับจาก พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับรวมทั้งจังหวัดในใกล้เคียงในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยเข้ามาเที่ยวในพื้นที่สัตหีบมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้เข้ามาเห็นแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีในอำเภอสัตหีบแล้วก็ในเขตของพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยครับ